สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตกไม้ตายเกาหลีนะครับ ในสไตล์ของผมนะครับ ก็คือการตั้งทุ่นเนี่ย ก็จะตั้งสำหรับผมนะฮะก็จะตั้งอย่างเงี้ย ใส่ทุ่นแล้วก็ถอดขอออกนะครับ ถอดขอออก เป็นทุ่นไม้ตายเกาหลี แบบฟอสนะครับ หรือเป็นบอลลูนแต่นี่ตั้งแบบฟอสนะครับ ตกกลางคืนตกยังไงในคลิปต่างๆที่เราเห็นมานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะทอยไปก่อน ตั้งดูก่อน ตั้งให้ฟอสโผล่เต็มเล่มนะ ไม่เห็นยางนะ ตีวาง นี่ตั้งรอยก่อนนะครับ ตั้งรอย ทุ่นค่อยๆซึมลงไป ตอนเนี้ยถ้าเห็นจากในภาพ ฟอสจะโผล่เต็มเล่ม โดยที่ยางไม่โผล่นะครับ ยางยังไม่โผล่ แต่เรายังไม่ได้ใส่ขอนะครับ ก็จะโผล่ฟอสเต็มเล่ม นะครับ หลักการทำงานของมันคืออะไร คือ เมื่อ เราตกไปที่นั่นนะครับ ลูกหมุนจะอยู่แนวนี้ ถ้าเกิดว่ามีขอ เราจะใส่ขอเพิ่มลงไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ขอเพิ่มลงไป1ขอ 2ขอ หลายคนก็ถามมาว่าตกไม้ตายเกาหลีแบบผมตกยังไง วันนี้ได้รู้ละ ใส่ขอไปเสร็จ เรามาเช็คกันเนาะ นะครับ ขอมันอยู่ประมาณ5เซน เทียบกับนิ้วมือนะ ประมาณ3นิ้ว4นิ้วมือ 5เซนถึง7เซน ไม่ยาวมากนะครับ มาเช็คดูว่าตอนนี้ฟอสจากที่มันเต็มเล่มตอนนี้ มันเท่ากับเท่าไหร่ เอาสายลงด้วยนะครับ อย่าให้สายลอยนะ ตีสุดสายนะ ฟอสมันก็จะกลับปิ่มน้ำ อันนี้เทียบเท่าขอเบอร์3นะครับเนี่ย ปลายมันก็จะปิ่มน้ำเวลาเราใส่ขอ ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งฟอสโผล่น้ำเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนขอที่ใหญ่ขึ้นฟอสบางครั้งก็จะจมนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันทำงานอย่างนี้ คือ เมื่อฟอสอยู่เท่านี้ ขอมันอาจจะ งออย่างนี้ หรืออย่างนี้ ฟอสตอนนี้หมายว่าขอก็ยังแตะน้ำอยู่ในวันที่เราในตอนที่เราตกครับฟอสโผล่น้ำอย่างเงี้ยเวลาปลาลาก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 ไปถึงจุดเนี้ย มันก็ยัง มีแรงพยุงของฟอสอยู่ เท่านี้ครับขอยังแตะพื้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวนี้ แนวนี้ ฟอสก็ยังอยู่เท่านี้อยู่ ก็แสดงว่า ขอยังแตะพื้นอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปลาลากลงไปอย่างนี้ เท่ากับว่าก็เส้นฮุกได้เลย วัดได้เลยตอนนี้เราต่อไปนี้เราจะไปหาระดับน้ำกัน ส่วน ตะกั่วเม็ดแรกเม็ดบน มันแล้วแต่นะครับบางคนก็ ไม่ได้ซีเรียสว่า30 70แล้วแต่เลยเพราะว่าน้ำถ้าน้ำเดินน่ะน้ำเดินเยอะๆผมก็จะเอาข้างล่างเนี่ยเบอร์15เนี่ย2ขด แล้วก็แบ่งข้างบนเป็น10ขด เนี่ยหรือถ้าน้ำไม่เดินต้องการอาการเร็วๆหน่อยก็จะมีชุดเล็กตัวนี้ ก็เบอร์18อีก4ขด ก็สลับลงได้ ไม่ตายตัวนะครับ ไม่ได้ฟิกขนาดนั้น ครับ ระดับน้ำยังไม่ได้ ระยะห่างก็เหมือนกันระยะห่างของตะกั่วก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นดินอ่ะ เป็นพื้นดิน เราจะไม่ฟิกเลยว่าบางครั้งห่างแค่นี้ก็ได้15เซน20เซนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหินอย่างเงี้ยอันนั้นเราสามารถเลื่อนระยะห่างของตะกั่วให้ยาวขึ้นได้ ถามว่าอาการไหนดีกว่า อาการล้ำหน้าของตะกั่วที่ ใกล้กันอาการล้ำหน้าจะน้อยลง ถ้าตะกั่วห่างกันเยอะ การล้ำหน้าจะมีมากขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับไม่ได้ฟิก แล้วแต่ถนัดเลย เนี่ยครับ ตอนนี้เรายื่นแขนออกไปทุ่นก็ยังไม่ขึ้นตอนนี้ได้ระดับน้ำนะ ได้ระดับน้ำละ ได้ระดับน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะตกอยู่ประมาณสัก ข้อถึง2ข้อนะ แล้วก็ใส่เหยื่อลองดูครับ ตอนนี้ผมน้ำพื้นเป็นพื้นดิน slope ไม่ใช่หินนะครับ ซึ่งผมก็จะ ให้ตะกั่วชิดกันหน่อยหนึ่ง การล้ำหน้าเพราะว่าถ้าเกิดออกแบบทุ่นมาให้ทุ่นให้ตะกั่วมัน มาอยู่ใต้ทุ่นก่อนแล้วทุ่นค่อยกระดกมันจะไม่ค่อยล้ำหน้าเท่าไหร่
สายหน้ายาวเท่าไหร่
สายหน้าตอนนี้ยาว5 เซน ครึ่ง ประมาณนั้น7 เซนประมาณนั้นก็ผมจะไม่ใช้สายหน้ายาวมากเท่าไหร่เพราะว่าอยากให้อาการ อยากได้อาการ เร็วขึ้นอาการคาบเงยอย่างเงี้ยแล้วทุ่นออกอาการเลยแต่ถ้าเกิดว่าสายหน้ายาวชิ่งหน้ายาวบางครั้งคาบเงยก็ จะยังไม่ออกอาการนะเพราะนิสัยของปลานิลเนี่ย มันเป็นปลาที่เล่นกับเหยื่อและคาบเงย ผมจะตีแล้ววางเลย นะฮะสังเกตได้ว่า ดูก่อนนะ สูงทุ่นกันนิดนึง นี่ครับตอนนี้ทุ่นอยู่ที่1ข้อสีไม่รวมยางไม่รวมฟอสนะครับถ้าเรายื่นแขนออกไป จนสุดแขน ทุ่นก็ยังไม่ขึ้นซึ่ง มันจะไม่ล้ำหน้าเลยถ้าเกิดว่า เรา เอา ตะกั่วไม่ไกลกันมาก ไม่ห่างกันมากครับ การล้ำหน้าจะน้อยลง แล้วเนี่ย อาการของไม้ตายเกาหลีของผมนะจะมีการกินที่ผมแยกเป็นชัดเจนอยู่2อย่างคือ การซอย แล้ว กินแล้วจมเลยแวบไปเลยเป็นปลาตะเพียนปลาอะไรเงี้ยครับก็จะจมไปเลย <coughs> จมหมายความว่าฟอสจมไปเลยนะครับ กับอีกอาการหนึ่งคือกดกดกดแล้วยกปืดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการกินคาบเงยและทุ่นยกขึ้น ครับมีแค่2จังหวะการเล่นก็เหมือนกันอย่างเช่นปลานิลที่ว่า เคี้ยวๆเรารอเลยครับปล่อยให้มันซอยเลยซอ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 ย แล้ว ให้มันอาการแบบ จมหายไปเลยหรือ ถอนขึ้นมา ปื๊ดช้าๆนี้ก็โดนมันจะมี2อาการที่ชัดเจน ผมจะรอแค่2อาการจังหวะอาการซอยจังหวะอาการกด ผมจะไม่ วิดเลย นะครับและคือบางครั้งเราก็เสียโอกาสถ้าเวลาที่จังหวะมัน50-50นะ เรากลัวเสียโอกาสตรงนั้นมากกว่า แต่สำหรับปลาใหญ่อ่ะมันค่อนข้างจะมาชนก่อน ชนทำให้ทุ่นกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงถ้าเล่นปลาใหญ่เช่นยี่สกเนี่ยผมจะค่อนข้างไว้ช่อง ประมาณสักข้อครึ่งหรือ2ข้อเพราะว่าเวลามันชน มันจะเล่นก่อนครับปลาใหญ่ จะเล่นเล่นชนไปชนมาจนมันแน่ใจแล้วรู้สึกปลอดภัยละมันถึงจะเริ่มกิน กินก็กินชัดเลยครับขึ้นปื๊ดถอนปื๊ดขึ้นมาหรือว่าจมหายแวบไปเลย นะครับมี2จังหวะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูอาการกันเนาะว่าอาการมันจะเป็นยังไง ติดตามดูครับ ขอวันนี้ผมก็ใช้ ไซส์เท่า กามาซองส้ม เบอร์สักเบอร์3นะ ไม่ใช้ใหญ่มาก เพราะเราเน้นเข้าให้มันกินเต็มปากเนาะ เราจะไม่ใช้แบบใหญ่ๆเป็นเบอร์ ซองส้มเบอร์5เบอร์6เราจะไม่ค่อยใช้ ตอนนี้ลักษณะน้ำมันจะเดินซ้ายค่อนข้างหนักเลย ผมก็เลยเอาตะกั่วข้างล่างใหญ่หน่อย ก็เบอร์15 2คน ปรับลมนิดนึงแสงแยงตาแล้วนะครับตอนนี้ ตะวันใกล้ตกเย็นแล้ว มีการปลด วันนี้มากับอาจารย์เนกนะ อาจารย์เนกชัวปลาใกล้เข้าละ ก็ผมจะทอยเหยื่อบ่อยหน่อยนะถ้าเกิดว่าตกไม้ตายหรือปลาลานผมค่อนข้างติดทอยเหยื่อบ่อย ลงอาหารบ่อยหน่อย สำหรับการเข้าน้ำอาหารก็ ปกติครับก็ผมก็เล่นผสมน้ำอาหาร1ส่วนน้ำ1ส่วน เหมือนเดิม ถอยให้สุดสายครับแล้วก็วาง ครับก็ อาการจะเป็นลักษณะนี้นะครับพอดีว่า ถึงเวลานิดนึงมันเริ่มมืดละและอย่างหนึ่งคือ ปลาที่ได้ก็ พอสมควรนะ เนี่ยครับ มีปลานิล เล็ก เดี๋ยวเราจะคัดปล่อยอีกทีนึงเนาะถ้าตัวไหนมันเล็กมาก คือ <coughs> วิธีเนี้ย ตกได้ทุกแบบเลย ทั้ง เราแบ่งตะกั่วข้างล่างเล็กลงมาหน่อยนึงอาจจะมีการแก้เกมนะว่า ถ้าปลามันเริ่มกินเบาผมก็จะใส่เบอร์18สัก 3-4 ขดเนาะ เอาไว้ตะกั่วเม็ดล่างแล้วขยับเบอร์ตะกั่วเบอร์15ที่มันมีประมาณ4ขดขยับขึ้นบนเวลากลางคืนมันจะเริ่มกินเบาขึ้น และอย่างหนึ่ง <coughs> คือเพื่อนๆอาจจะไปปรับใช้ แล้วก็ เอาไป adapt ใช้กับวิธีตกของเพื่อนๆว่าอาจจะ ใช้ตะกั่วเล็กบางคนเป็นบ่อเนาะบางคนเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยปรับใช้ได้ครับมันไม่มีอะไรตายตัวนะ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยว ก็จะมี คลิปของอาจารย์เอกอีกทีนึง นะเพราะว่ามันก็ตกเกาหลีเหมือนกันพอดีว่าเมื่อกี้ โดนตัวใหญ่ไปปลายี่สกก็เลย กะว่าจะกลับบ้านกันละ คือตัวเนี้ยตกเหมือนกันครับ ตั้งเหมือนกัน คือ
วางคันเหมือนกัน
ใช่ทุกอย่างเหมือนกัน
เนาะ
pattern เดียวกันหมดเลย
pattern เดียวกันแล้วเราสามารถนั่งสลับกันได้ทุกอย่างอยู่ที่
ฮะ ขอก็เท่ากัน
อยู่ ครับ
วันนี้ผมขึ้นสายอยู่ที่18 main 10นะครับชิ่งหน้า8แต่อาจารย์เอกก็จะขึ้น 88 88ที่จริงมันต้องลดลงมาลดไซส์ลงมาพอดีว่า10
88
ปอนด์อาจารย์เอกหมดเนาะ แต่ว่าวิธีเนี้ย ใช้ตก หรือมากเกาหลีผมไว้ตกแก้ เวลาน้ำเดินมากๆหรือว่าต้องการแบบ กลางคืนหน้าหนาวเงี้ยครับจะใช้ได้ค่อนข้างดี เหมาะกับ ฤดูหนาวเนาะ เราก็อาจจะใช้ตก balance บ้างแต่ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย เราก็ตกไม้ตาย แล้วก็แล้วแต่หน้างานอีกทีว่ามันเหมาะกับหน้างานที่เราใช้ไหมบางครั้งเป็นหินมากเป็นหินแบบเม็ดเป็นหินเล็ก เราก็จะเล่น balance ยกอย่างเงี้ยแต่เราว่าตรงนั้นเราค่อยมาคุยอีกทีแต่วันเนี้ยเรามา แชร์ประสบการณ์เรื่องของไม้ตายเกาหลี ที่เพื่อนๆตกกันอาจจะคล้ายหรือไม่คล้ายไว้ปรับใช้ได้ครับ แต่ก็ เผื่อว่าทำให้เพื่อนๆตกปลาสนุกขึ้นมีความสุขขึ้นนั่นคือประเด็นแล้วครับว่า ทำแค่ตกปลามีความสุขขึ้นสนุกขึ้นแค่นั้นเองครับ สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนครับเพราะว่ามีอะไรดีๆแล้วเรามาแชร์กันอีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ